สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลิตา ฮ้อยก่ำ รหัสนักศึกษา บี หกห้าศูนย์ห้าแปดสี่สี่ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอบทที่หนึ่งค่ะ เรื่องน้ำและน้ำเสียค่ะ ค่ะ ระบบผลิตน้ำประปานะคะ เป็นการนำน้ำผิวดินนะคะ หรือน้ำดิบค่ะ เข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ เพื่อให้ได้น้ำประปาค่ะ ซึ่งน้ำที่ได้นะคะจะนำไปใช้เพื่ออุปโภค บริโภค เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมบางประเภทที่ไม่ต้องใช้น้ำที่มีคุณภาพสูงค่ะ ขั้นตอนการผลิตน้ำประปานะคะ หนึ่ง สูบน้ำผิวดินหรือนำน้ำดิบจากแหล่งน้ำธรรมชาติหรือแหล่งน้ำอื่นที่จัดหาหรือจัดเตรียมไว้นะคะ ซึ่งน้ำดังกล่าวค่ะจะมีความขุ่นและมีสารละลายต่างๆนะคะ รวมถึงโลหะหนักเจือปนอยู่ค่ะ สอง ปรับปรุงคุณภาพน้ำดิบโดยการใส่สารส้มหรือปูนขาวลงไปในน้ำนะคะ เพื่อช่วยให้เกิดการตกตะกอนและปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำดิบค่ะ สาม การตกตะกอนโดยนำน้ำผสมสารส้มหรือปูนขาวแล้ว จะไหลสู่ถังตกตะกอนค่ะ เพื่อให้ตะกอนที่มีขนาดเล็กรวมตัวกันเป็นตะกอนที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และตกลงสู่ก้นถังจนได้น้ำที่มีความใสสะอาดค่ะ สี่ กรองเพื่อกำจัดตะกอนหรือสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กมากอีกครั้ง โดยการกรองด้วยทรายกรอง กรวดกรอง เพื่อให้ได้น้ำที่มีความใสสะอาดอย่างแท้จริงค่ะ ห้า ฆ่าเชื้อโดยการใส่คลอรีนในอัตราส่วนที่พอเหมาะ และไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย แล้วนำไปเก็บไว้ในถังน้ำใส เพื่อรอการสูบจ่ายค่ะ หก ตรวจสอบและควบคุมคุณภาพน้ำประปาที่ผลิตได้ค่ะ เจ็ด ปล่อยน้ำจากหอถังสูง หรือสูบอัดน้ำเข้าไปในระบบท่อจ่ายน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันน้ำค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นการบำบัดน้ำเสียนะคะ การบำบัดน้ำเสียเป็นการกำจัดสารต่างๆที่เจือปนอยู่ในน้ำเสียค่ะ ซึ่งมีวิธีการและกระบวนการที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับสมบัติและประเภทของน้ำเสียค่ะ หากกล่าวถึงน้ำเสียโดยทั่วไปนะคะ ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นสารอินทรีย์ที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยกระบวนการทางชีวภาพค่ะ โดยจุลินทรีย์ชนิดอาศัยออกซิเจนหรือชนิดที่ไม่ใช้ออกซิเจนนะคะ การบำบัดน้ำเสียค่ะ หมายถึงการดำเนินการเปลี่ยนสภาพของน้ำเสียในน้ำเสียให้อยู่ในสภาพที่พอเหมาะ พอที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาต่อแหล่งรับน้ำเสียนั้นๆค่ะ ซึ่งวิธีการบำบัดน้ำเสียนะคะ จะแบ่งได้สามประเภทค่ะ หนึ่ง การบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางกายภาพ การ สอง การบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางเคมี และ สาม การบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีทางชีวภาพค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกระบวนการ coagulation ค่ะ น้ำเสียที่มีสารแขวนลอยที่มีประจุลบ เช่น ดินเหนียว ไม่สามารถจะตกตะกอนเองได้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องหาสารเคมีที่มีประจุบวกเติมลงไป เพื่อทำให้เกิดความเป็นกลางนะคะ กวนให้เกิดการรวมตัวจนได้ตะกอนใหญ่ขึ้นและตกลงมายังก้นถังได้ค่ะ สารเคมีที่ประจุบวกจำนวนมากนะคะ ได้แก่สารส้มและเกลือเหล็กค่ะ แต่ที่เรานิยมใช้กันก็คือสารส้มนะคะ เพราะว่าเขาจะมีราคาถูกค่ะ แต่ตะกอนที่ตกด้วยสารส้มนะคะ จะเบาและ รีดน้ำออกได้ยากกว่าตะกอนที่เกิดจากเกลือเหล็กค่ะ ในบางกรณีนะคะ เราอาจจะต้องใช้สารส้มที่มีปริมาณสูง หรือว่าใช้สารส้มที่มีปริมาณมากค่ะ จึงจะเกิดผลตามที่ต้องการนะคะทำให้มีราคาแพงกว่าการใช้เกลือเหล็กนะคะ ซึ่งจะให้ผล เช่นเดียวกันนะคะ กระบวนการ coagulation นะคะ เป็นกระบวนการประสานคอลลอยด์ค่ะ หรือสารอนินทรีย์นะคะ ซึ่งเป็นสารแขวนลอยที่มีขนาดเล็กนะคะ ที่ตกตะกอนได้ช้ามากค่ะ คอลลอยด์นะคะ มีขนาดอนุภาคอยู่ในช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง นาโนเมตรค่ะ ซึ่งไม่สามารถแยกตัวออกจากน้ำได้โดยวิธีการตกตะกอนทางธรรมชาติค่ะ เนื่องจากอนุภาคของคอลลอยด์นะคะ มีขนาดเล็กเกินไปค่ะ หลักการของกระบวนการ coagulation นะคะ คือการเติมสาร coagulation ค่ะ อย่างเช่น สารส้มลงไปในน้ำเสียนะคะ ทำให้คอลลอยด์หลายๆ อนุภาคค่ะ จับตัวกันเป็นกลุ่มเรียกว่าฟอก จนมีขนาดจนมีน้ำหนักมากและสามารถตกตะกอนลงมาได้รวดเร็วค่ะ สาร coagulant นะคะ ทำหน้าที่เหมือนตัวประสานให้อนุภาคมารวมตัวกันเป็นฟอกนะคะ ส่วนประกอบสำคัญของกระบวนการ coagulation มีสองส่วนค่ะ คือถังกวนเร็วและถังกวนช้าค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นกระบวนการเมมเบรนค่ะ คือกระบวนการกรองโดยใช้เยื่อบางที่มีชื่อว่าเมมเบรนเพื่อแยกของเหลวออกจากกัน กระบวนการกรองเมมเบรนนะคะ เข้ามามีบทบาทอย่างมาก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารค่ะ อย่างเช่น อุตสาหกรรมการผลิตน้ำดื่ม ไวน์ น้ำผลไม้ และอุตสาหกรรมทางชีวเคมี โดยเฉพาะการนำ นำกระบวนการเมมเบรนมาใช้สำหรับบำบัดระบบน้ำอุตสาหกรรม และลดแบคทีเรียในน้ำดื่ม ไปจนถึงการแยกเกลือจากน้ำทะเลค่ะ ข้อดีของการกรองด้วยระบบเมมเบรนนะคะ คือเราจะสามารถแยกสารละลายโดยไม่ใช้สารเคมีในกระบวนการแปรรูปค่ะ อีกทั้งยังมีประสิทธิภาพนะคะในการกำจัดสิ่งปนเปื้อน ส่วนค่าบำรุงรักษาก็ยังต่ำด้วยค่ะ การบำบัดกากตะกอนหรือสลัดนะคะ ในการบำบัดน้ำเสียโดยเฉพาะกระบวนการทางชีวภาพค่ะ จะมีกากตะกอนจุลินทรีย์นะคะ เป็นผลผลิตตามมาด้วยเสมอค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ใช้ในการกินสารอินทรีย์ในน้ำเสียค่ะ ดังนั้นนะคะ การบำบัดกากตะกอนนะคะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพื่อไม่ให้การเกิดการเน่าเหม็นและมลพิษค่ะ โดยกระบวนการกำจัดสลัดนะคะ สามารถจำแนกได้ดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ ทำให้ข้น โดยการใช้ถังทำให้ข้นนะคะ ซึ่งมีทั้งใช้กลไกการตกตะกอนและการลอยตัว ทำให้หน้าที่ในการลดปริมาณสลัดก่อนส่งไปบำบัดโดยวิธีการอื่นต่อไปค่ะ สองนะคะ จะเป็นการทำให้สลัดคงตัวค่ะ โดยการใช้อากาศนะคะมาย่อยตัวสลัดค่ะ หรือใช้กระบวนการไร้อากาศนะคะ เพื่อที่จะลดสารอินทรีย์ในสลัดนะคะ ทำให้สามารถนำไปทิ้งได้โดยไม่เกิดการเน่าเหม็นค่ะ สาม การปรับสภาพสลัดนะคะ เป็นการทำให้สลัดมีความเหมาะสม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อ เช่น นำไปใช้ปรับสภาพของดิน ทำปุ๋ย หรือใช้เพื่อการเกษตรเป็นต้นค่ะ สี่ การรีดน้ำนะคะ เป็นการลดปริมาณสลัดค่ะ เพื่อให้สะดวกในการขนส่งก่อนนำไปทิ้งโดยการเผา ฝังกลบ หรือการนำไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นๆนะคะ ค่ะ และวิธีที่เรานิยมใช้ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีการฝังกลบค่ะ เป็นการนำสลัดมาฝังในสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ และกลบด้วยชั้นดินนะคะ สอง การหมักทำปุ๋ยค่ะ เป็นการนำตะกอนมาหมักเพื่อใช้ทำเป็นปุ๋ยนะคะ เนื่องจากในสลัดค่ะ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช อย่างเช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และแร่ธาตุต่างๆค่ะ การเผานะคะ เป็นการนำตะกอนที่เคลือบแห้งมาเผาค่ะ เนื่องจากเป็นส่วนที่ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วค่ะ ค่ะ และหนูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ